สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ ใครที่มีปัญหาแบบว่าเน็ตขาดช่วงเน็ตไม่เร็วเน็ตช้าเน็ตขาดตอนเวลาในบ้านนะที่มีหลายๆห้องหลายๆชั้นบ้านหลายชั้นนะแนะนำอันนี้เลยนะ TP LINK นะ EAP 610 นะ AX 1800นะทุกคน คือใครที่แบบมีปัญหาเนาะเพราะว่าบางทีเขาบอกว่าเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมอุ้ยใช้เน็ตหลายคนแบบว่าเน็ตแย่งเน็ตกันอะไรแบบนี้นะบ้านไหนที่มีหลายๆห้องหรือว่ามีคนในบ้านเยอะมีหลายห้องหลายชั้นนะแบบสัญญาณไกลจากสัญญาณเน็ตก็อ้าว Wi-Fi หลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับเครื่องส่งสัญญาณ Wi-Fi อันนี้นะ TP LINK นะ คือเหมาะมากเลยกับคนที่แบบว่ามีบ้านหลายชั้นแล้วก็มีหลายห้องแล้วก็พื้นที่อยู่ไกลกันนะการใช้อินเทอร์เน็ตหลายๆเครื่องพร้อมกันนะคือเราสามารถใช้เน็ตหลายชั้นหลายเครื่องนะพร้อมกันโดยที่เน็ตเนี่ยความเร็วไม่ตกนะคือเวลาเช็ค speed อะถึง100นะก็ลองใช้รุ่นนี้ดูนะ TP LINK รุ่นนี้นะ เหมาะมากเลยนะคือแบบว่าทำให้รู้สึกได้เลยนะว่าเน็ตเร็วขึ้นนะแบบถึงเราใช้โหลดงานทำงานกันหลายๆคนนะสมัยนี้นะอินเทอร์เน็ตคือสำคัญมากเวลาทำ AI โหลดงานโหลดอะไรนะใช้เน็ตทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นความเร็วเน็ตเนี่ยสำคัญมากเลยไม่งั้นเวลาจะโหลดอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะใช้เวลานานนะ ก็อันนี้เลยนะสำหรับ TP LINK นะดีไซน์สวยที่สำคัญคือทุกคน <laughs> ที่ต้องเปลี่ยนอันนี้นะเพราะว่านกชอบมาทำรังนะบนเครื่องส่งสัญญาณ Wi-Fi นะก็เลยเปลี่ยนไปเป็นรุ่นใหม่คราวนี้นกเกาะไม่ได้ <laughs> ดีไซน์สวยมากด้วยนะแล้วก็คือเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยเนี่ยเครื่องเก่านะเห็นไหมคือเครื่องเก่าเนี่ยมันจะมีพื้นที่มากนกสามารถไปทำรังนะเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ <laughs> สำหรับพื้นที่ตรงที่แบบนกชอบมาทำรังนะก็เอาอันเก่าออกแล้วใส่อันใหม่นะติดตั้งง่ายมากเลยนะคือรู้สึกสบายใจมาก <laughs> เพราะว่าต้องต่อสู้กับรังนกมาหลายวันนะพอเปลี่ยนอันนี้คือแบบเราไม่ต้องแบบว่าไปเอารังนกออกอะมันก็รู้นะมันทำรังตรงนี้ไม่ได้นะอุปกรณ์นี่คือติดตั้งสะดวกด้วยนะไหนๆก็เปลี่ยนทั้งทีนะก็เอารุ่นใหม่เลยนะอุปกรณ์คือ เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งง่ายส่งสัญญาณได้แรงนะแรงแล้วก็เร็วนะแบบว่า คือรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากนะรองรับเทคโนโลยี MU MIMO นะส่งสัญญาณพร้อมกันทุกอุปกรณ์นะทุกคนคือใช้กัน5เครื่องอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่แย่งเน็ตกันนะความเร็วไม่ตกนะเปิดใช้งานจากแอปได้ด้วยนะสามารถตั้งชื่อตั้งรหัส Wi-Fi ได้เองด้วยนะเราสามารถคือตั้งชื่อบางทีอาจจะลืม <laughs> ก็เขียนทำสติกเกอร์แปะไว้ที่เครื่องด้วย <laughs> จะได้ไม่ลืมนะว่าเราตั้งชื่ออะไรไว้อะไรแบบนี้นะแต่ก็สามารถเช็คจากแอปได้นะว่าเราตั้งชื่ออะไรไว้รหัสเราสามารถตั้งรหัสได้นะสัญญาณแรงเน็ตเร็วคือสมัยนี้นะทุกคนถ้า ใครที่แบบมีโทรศัพท์มือถือเนาะแล้วก็ยิ่งถ้าขายของออนไลน์หรือแบบว่าทำงานที่ต้องส่งงานทุกอย่างคือมันจะแบบผ่านโทรศัพท์ผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านโน้ตบุ๊กผ่าน iPad นะ แทบจะเกือบทุกอย่างเลย พอใช้แบบเป็นแค่เน็ตโทรศัพท์อะส่วนมากในระบบอะจะชอบขึ้นว่าให้เปลี่ยนเป็นสัญญาณ Wi-Fi นะ เพราะฉะนั้นนะคราวนี้พอเราติดตั้งสัญญาณ Wi-Fi อ้าวในบ้านมี 5 ชั้นสมมุตินะหรือว่ามีห้องสัก 4-5 ห้อง หรือมีห้องที่อยู่ไกลกันนะคืออันนี้เลยตัวส่งสัญญาณนะ ทดลองดูนะว่าอยู่ไกลๆสัญญาณยังแรงไหมนะก็คือถ้าเกิดว่าบริเวณพื้นที่บ้านกว้างก็คงต้องซื้อหลายอันหน่อยเพื่อให้สัญญาณมันเชื่อมกันเชื่อมกันที่สำคัญคือพอตั้งรหัสเดิมรหัสเดียวกันนะเดินไปตรงไหนมันก็จะแบบว่าลิงก์ต่อไปลิงก์ต่อไปตามอัตโนมัติเลยนะตามคลื่นสัญญาณโอ้โฮอันนี้คือดีมากเลยนะคือพอลองเปลี่ยนรุ่นเก่า <laughs> แล้วก็ทำเป็นรุ่นใหม่นะก็แนะนำเลยนะสำหรับ TP LINK รุ่นนี้นะสามารถสั่งงานผ่านแอปมือถือได้นะแล้วก็สามารถที่จะตั้งรหัสผ่านอะไรแบบนี้เนาะเราก็ไม่ต้องกลัว <laughs> คือบางคนอะแบบใช่ไหมจะมีปัญหาคนข้างบ้านชอบถามรหัส Wi-Fi บ้านเราเออเราก็ตั้งรหัสล็อกไว้เลย <laughs> ถ้าไม่ใส่รหัสผ่านก็เข้ามาใช้ไม่ได้นะคือ เขาจะกลัวเรื่องของการดึงสัญญาณเน็ตเนาะคือก็ควรจะใช้ของใครของมันนะ